สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะ ระหว่างนั่งรอคอยลุงนะคะ ลุง ก็มาถึงบ้านพอดีนะคะ ตอนแรกว่าจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าดึกแล้วนะคะ
ใช้กุญแจรถอ่ะ
ว่าจะกลับแล้วแต่ลุงก็มาพอดีนะคะกำลังแต่งตัวอยู่นะคะ
เอาไว้ในรถ ให้บ้านนอกไปใช้กุญแจรถ
มาถึงบ้านแล้วค่ะนิกกี้ก็โอ้โหดีใจมากเลยนะคะ นิกกี้จะไม่ไปไหนนะคะ นิกกี้นี้จะรอรับลุงเสมอนะคะนี่รออยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
ลุงกลับมาถึงแล้วนะครับ
ต้องเลื่อนรถ
ลุงพลกลับมาถึงบ้านแล้วนะแต่ต้องขยับรถปิกอัพออกก่อนนะครับผม
ยายก็คอยลุงมาจนถึงที่สุด
นี่นะคะรอคอยจนลุงมาถึงพอดีเลยนะคะ
ทำไมต้องอันทำแบบนั้นลุงจิมมี่เขาไม่ไปถ่ายอยู่แล้วเขารู้ อือหือเวอร์ปะเนี่ย
ลงมาถึงแล้วนะครับขอหัวใจหนึ่งดวงให้กำลังใจ
เขาก็รู้อยู่ว่าเขาไม่ถ่ายหรอก เนาะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องยูทูบเสือพามา
นี่นะคะ
ก็มาถึง
แม่ดากำลังเตรียมตัวว่าจะกลับบ้านนะคะ ก็โชคดีนะคะ ลุงก็มาพอดีนะคะ
ลุงมาแล้ว
ให้ออกก่อนนะคะเพราะว่า
พิชิตกลับไป
จอดไม่ได้นะคะต้องถอยก่อนนะคะ
แอดชิดหรือเปล่ามีคนขับ คันเก่า
เอารถกระบะออกนะคะ
โอ้เวลาโดนแสงสีเหลืองนี่สวยมากเลย
นี่นิกกี้นะคะนิกกี้
ถอยเลยครับ ถอยมาถอยมา ยาวยาวยาวเลยมาเลยมาเลย ยาวเลยครับยาวเลย
อ๋อชิดเป็นคนขับนั่นเอง
ไปแล้ว
ไม่ไปกลับรถ นี่นะคะ
แม่นบอกวะ
ไม่ใช่ รถกับข้าว